สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้พบกับคุณครูเก่งอัญชิสาสอนวิชาวิทยาการคำนวณเช่นเคยนะคะ วันนี้ถึงคิวของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การออกแบบและการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะคะ ตัวชี้วัดออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่ายเพื่อแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ เราจะออกแบบหรือเขียนโปรแกรมอย่างไรเพื่อนำมาแก้ปัญหา เดี๋ยววันนี้เราได้เรียนรู้กันค่ะ ไปเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเข้าใจหลักการเขียนโปรแกรมก่อนนะคะ ก็จะมีขั้นตอนหลักๆ ด้วยกันอยู่ 3 ขั้นตอนนะคะ ได้แก่การกำหนดและวิเคราะห์ปัญหา การออกแบบโปรแกรม และการเขียนโปรแกรม ขั้นตอนที่ 1 การกำหนดและวิเคราะห์ปัญหานะคะ เราจะกำหนดและวิเคราะห์อะไรบ้างนะคะ คือการกำหนดวัตถุประสงค์ของโปรแกรมนะคะกำหนดลักษณะข้อมูลนำเข้ากำหนดลักษณะข้อมูลนำออก และกำหนดวิธีการประมวลผลหรือวิธีการคำนวณนะคะ ต่อมาเมื่อเรากำหนดและวิเคราะห์ปัญหาเรียบร้อยแล้ว ก็จะถึงขั้นตอนของการออกแบบโปรแกรมนะคะ หรือดีไซน์โปรแกรมนะคะ การออกแบบอัลกอริทึมหรือวิธีการในการแก้ปัญหานะคะ การออกแบบส่วนติดต่อผู้ใช้หรือ User Interface นะคะ หลังจากที่เราทำการออกแบบโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว ก็จะสู่ขั้นตอนของการเขียนโปรแกรมหรือ coding นะคะ เขียนอะไร เขียนคำสั่งค่ะ coding เมื่อเขียนคำสั่งเรียบร้อยแล้วทำการแปลภาษาหรือ compile นะคะ เรียบร้อยแล้วสั่งให้ไฟล์หรือทำงานนะคะ หรือการรันโปรแกรมนั่นเองค่ะ โปรแกรมภาษา C นะคะ พัฒนาโดยเดนิส ริชชี่นะคะ เป็นโปรแกรมที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย รับรองมาตรฐานโดย ANSI คำสั่งและไวยากรณ์พื้นฐานนะของโปรแกรมนะคะ ก็จะมีคำสั่งการประกาศตัวแปร คำสั่งการรับข้อมูล คำสั่งการแสดงผลข้อมูลออกทางหน้าจอ ไม่ว่าเราจะใช้คำสั่งใด ๆ ก็ตามนะคะ เมื่อสิ้นสุดแล้วเราจะต้องตามด้วยเครื่องหมายเซมิโคลอนเสมอค่ะ โครงสร้างของภาษา C นะคะ ได้แก่ preprocessor directive นะคะ ใช้สำหรับเรียกใช้คำสั่งมาตรฐาน global declaration นะคะ ใช้สำหรับประกาศค่าตัวแปรนะคะ main function เป็นส่วนการทำงานหลัก และ user defined function นะคะ เป็นส่วนของการเขียนคำสั่ง โปรแกรม Scratch นะคะ ก็เป็นโปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ เป็นเครื่องมือโปรแกรมภาษาที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในรูปแบบของกราฟิกนะคะนักเรียน โดยมีโครงสร้างนะคะ 1. เวทีนะคะ จะเป็นพื้นที่แสดงฉากหลังเปลี่ยนได้นะคะ ที่เป็นรูปจุดไข่ปลาที่โชว์อยู่ตรงนี้นะคะ 2 คือตัวละครนะคะ แต่ละตัวละครจะมีข้อมูลแตกต่างกันนะคะ เช่นตัวละครอยู่ที่ไหน ตำแหน่งบนเวทีตรงไหนนะคะ ต่อมาจะเป็นสคริปต์หรือชุดคำสั่งเพื่อให้ตัวละครหรือเวทีทำงานตามวัตถุประสงค์ที่เราต้องการค่ะ โปรแกรมภาษา Python นะคะ ถูกพัฒนาโดย Guido van Rossum นะคะ โครงสร้างจะไม่ยึดติดกับแพลตฟอร์มนะคะทำให้ Python เป็น Open Source แบบเต็มรูปแบบนะคะ โครงสร้างของภาษา Python จะแบ่งเป็น 3 ตัวด้วยกันนะคะ ได้แก่ Comment หรือประกาศตัวแปรภาษา การนำเข้าไลบรารีหรือคลาสของ Python มาใช้ และการประกาศตัวแปรฟังก์ชัน และคำสั่งควบคุมการทำงานค่ะ โปรแกรมภาษา Java นะคะ เป็นโปรแกรมที่พัฒนาโดยเจมส์ กอสลิงนะคะ รูปแบบจะเหมือนภาษา C โดยมีคำกล่าวที่ว่า Write once run anywhere นะคะ เขียนเพียงครั้งเดียวและสามารถนำไปรันได้บนทุกแพลตฟอร์ม โครงสร้างภาษา Java เบื้องต้นนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ส่วนด้วยกันนะคะ ได้แก่ Import Package และก็ Class นะคะ ในส่วนของ Import ก็จะเป็นส่วนของการเรียกใช้งาน Class ที่อยู่ต่าง Package นะ ส่วน Package นะคะเป็นส่วนการระบุตำแหน่งหรือที่อยู่ของ Class นะคะ ส่วนสุดท้ายก็คือ Class ก็คือส่วนของการเขียนคำสั่งของการทำงานของโปรแกรมนะคะ ข้อดีของภาษา Java นะคะ เหมาะสำหรับพัฒนาระบบที่มีความซับซ้อน สามารถทำงานได้ในระบบปฏิบัติการที่แตกต่างนะคะ ใช้งานได้ง่ายและลดความผิดพลาดได้มากขึ้น มีความปลอดภัยสูงในการเขียนโปรแกรม ข้อเสียของภาษา Java นะคะ โปรแกรมที่สร้างด้วยภาษา Java จะทำงานช้ากว่า Native Code นะคะ Tool หรือเครื่องมือที่มีในการใช้พัฒนาโปรแกรม Java ไม่ทันสมัยค่ะ รูปแบบการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะคะ จะมีด้วยกันอยู่ 3 รูปแบบนะคะ ได้แก่การทำงานแบบเรียงลำดับนะคะ การทำงานแบบมีเงื่อนไข และการทำงานแบบวนซ้ำนะคะ การทำงานแบบเรียงลำดับนะคะ ก็จะทำงานตามผังงานทีละขั้นตอน ตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเรียงลงมาตามลูกศรค่ะ ส่วนการทำงานแบบมีเงื่อนไขนะคะ จะทำงานเริ่มต้นด้วยคำอธิบายถ้าเป็นจริงทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าไม่จริงแล้วทำอะไรนะคะ ตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้นะคะ ส่วนโครงสร้างการทำงานแบบทำงานซ้ำนะคะ จะเป็นขั้นตอนการทำงาน บางขั้นตอนได้รับการประมวลผลมากกว่า 1 ครั้ง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในการตรวจสอบค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องการออกแบบและการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นกันไปแล้วนะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะทบทวนความรู้ที่ให้ในวันนี้นะคะ แล้วเจอกับคุณครูอัญชิสาสอนวิชาวิทยาการคำนวณใหม่ในคลิปหน้าค่ะ